พูด instant experience อีกอันหนึ่งนะครับ instant page เนี่ย พูดยังไงดี เมื่อกี้ก็เรียก instant นะครับ catalog ก็เป็น instant แบบหนึ่งเหมือนกันเรียกงั้นนะ instant page เนี่ยมีสองแบบ มี instant แบบ แต่ว่าตอนนี้ไอตัวของ การเก็บอีเวนต์นะครับ มันจะมีน้อยอยู่นะครับ instant page เนี่ย ไอพวกนี้ค่าคลิกก็ดีมากนะครับเพราะ <laughs> คนมันยังไม่ค่อยยิงมันคือ canvas อะครับผมมันคือ canvas นะครับ เราสามารถเพิ่มองค์ประกอบเองก็ได้นะครับ หรือ เอาตัวของ URL อ่ะของเราอะครับ sales page ของเราอะมาอัปโหลดครับ เดี๋ยวมันจะไปดึงออกมาแทน ฉลาดไหมฉลาดเนาะ เห็นไหมแต่ต้องไปลบเอานะครับไปลบตรงนี้เอา ที่มันเกินเกินมา มันน่าจะมีตรงนี้มั้งที่เกินมากดลบ ไปแล้วเรียบร้อยเห็นไหมได้แล้วครับ นะครับ Instant Page ก็ ผมว่าก็ดีแหละ นะครับ แต่ว่าสุดท้ายอะครับ อย่าลืมว่ามันก็จะเด้งกลับเข้าไปตรงนั้นอยู่ดีใช่ไหมฮะเช่น ตรงเนี้ยนะครับ เวลาไอ้ตรงเนี้ยเราก็ถือว่ามันเป็นหน้า sales page ใช่ไหมไปเลยนะครับ ดังนั้นตรงนี้ตรงใส่ลิงก์เนี่ย เราอาจจะใส่เป็นลิงก์ add to cart แทนนะครับ สั่งซื้อในราคาโปรโมชั่นเลย เนี่ยครับดังนั้นเวลาเราเปลี่ยนปุ่มตรงนี้ครับ ตรงปุ่มตรงนี้เราอาจจะใช้ URL ที่มันเป็น add to cart ไปเลยก็ได้ โดยที่ไม่ต้องให้เขาแบบเข้าเว็บไซต์ซ้ำซ้อนแล้วเพราะว่า ถ้าเข้าแล้วเข้าอีกเนี่ยครับ มันก็จะแบบใช่ไหมมันก็จะเด้งแบบว่าไม่ค่อยแบบนั่นเท่าไหร่ครับ มันก็จะแบบ ไม่ มันก็จะซ้ำซ้อนใช่ไหมนี่ก็คือหน้า sales page เข้าไปก็หน้า sales page อีกก็ไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ เนี่ย จะเป็นแบบนี้เสร็จสิ้น อ่ะมาแล้วนะครับ พร้อมอย่างรวดเร็วนะครับ เวลาใช้นะครับ แล้วก็ถ้าปกติ collection ad อ่ะมันก็คือเลือกอันบนใช่ไหมครับ ก็เลือก pixel ใช่ไหม แล้วก็เลือกนั่น event ไปนะครับ แต่ instant ของเพจก็คือเลือกอันนี้นะครับ แล้วก็คลิก นะครับ แล้วก็ set ad ไปใด ๆ นะครับ กดต่อไป นะครับ เนี่ย แล้วเราก็มาเลือก เราก็มาเลือกนะครับตัวนี้ไป เอออันนี้ทำไมไม่ได้นะไม่สามารถ การตั้งของมัน อ่ะได้แล้วนะครับ ให้ไปคัดมานะครับ ผมว่ามันน่าจะอองๆเฉยๆนะครับ ก็ไปคัดมาเรียบได้แล้วเรียบร้อย นะครับแล้วเราก็ใส่ตัวของ คลิปวิดีโอไปเหมือนเดิมนะครับ ใช้เป็นของตัวเองแล้วกัน เนี่ยนะฮะ เวลายิงไปนะครับมันก็จะขึ้น Instant Page นะครับ แล้วก็นะครับส่งคนเข้าไปยังที่ที่เราต้องการนะครับ นะครับ เนี่ยก็สามารถยิงแบบ Instant Page ได้นะครับ ประมาณนี้เนาะอ่ะ ตอนนี้มีใคร สงสัยอะไรไหมครับผม